นักศึกษาพาเขาไปฉีดนะครับเราต้องใส่ชุดแบบว่า เหมือนชุดคลุมกัมมันตภาพรังสีอ่ะเราเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่เอาละ ก็ก็สู้กันนะครับ แต่สุดท้ายก็สำเร็จนะครับแต่ว่าเราก็ได้รับ ปนเปื้อนนะครับจากยาฆ่าแมลงจากอะไรต่างๆนะครับก็ ก็อันนี้ก็คือปัญหาปัญหาของของการทำอ่า ตัวห้องปลูกนะครับ โดยรวมแล้วนะครับห้องนี้สุดท้ายก็สำเร็จนะครับเราสามารถมี ลูกสตรอเบอรี่ได้เกิดออกมานะครับ ก็มีกินตลอดทั้งปีนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ เราไม่ได้ ทำแล้วเนื่องจากว่าเรา ไปปลูกอย่างอื่นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราปลูกจากสตรอเบอรี่เนี่ยเราก็จะเจอแมลงไม่จบไม่สิ้นนะครับยิ่งเป็นระบบปิดด้วยแมลงยิ่งชอบเลยอยู่ในห้องปิดนะครับตอนนี้เราไปปลูกพวกผักสลัดแทนนะครับไปทำวิจัยผักสลัดนะครับเพราะว่าผักสลัดเนี่ยเราสามารถเลี้ยงเขาตั้งแต่ตอน baby ได้เลยตอนเมล็ดนะครับดังนั้นจะไม่มีแมลงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับโดยใช้ความรู้ทางด้าน circuit นะครับด้านไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับด้านไมโครโปรเซสเซอร์นะครับก็ตรงนี้ นักศึกษาก็สามารถจะมีไอเดียนะครับเผื่อบางคนไม่จำเป็นต้องทำระบบปิดก็ได้ทำระบบเปิดนะครับเราสามารถทำ control นะครับผ่านบอร์ด control ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Arduino ง่ายๆนะครับ Raspberry Pi หรือระบบไมโคร บอร์ด อี เอส พี นะครับได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับพอจะได้ไอเดียนะครับวันนี้ ต่อมานะครับก็ วันนี้ โจทย์เมื่อกี้ ที่เราคุยกันว่า ตอนนี้เห็นหน้าจอเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งยังครับอาจารย์
เออเห็นแล้วครับอาจารย์ครับ
โอเคครับ คราวนี้เมื่อกี้ที่เรานำเสนอไปอ่ะ เอ่อ ก็เกิดปัญหาเนาะที่เราสู่กันฟังนะครับ ว่า เอ่อมันมีแมลง นะครับแล้วเราก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะครับแล้วเราก็ต้องใช้คนนะครับในการ เขาเรียกว่า ในการฉีดนะครับสเปรย์นะครับดังนั้นเนี่ย มันก็เลยสู่โจทย์วิจัยที่สองนะครับต่อเป็นซีรีส์นะครับก็คือทำตัว Smart Robot นะครับเป็นหุ่นยนต์ฉีดพ่นนะครับซึ่งมาเอามาสเปรย์นะครับในฟาร์มระบบระบบ ปิดนะครับซึ่งสเปรย์ในที่นี้เราไม่ได้จำกัดความอย่างเดียวว่าจะต้องเป็นยาฆ่าแมลงเสมอไปนะครับเป็นละอองน้ำก็ได้เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ย พืชบางชนิดเนี่ยเขาก็อยากได้สเปรย์น้ำ บ้างเพราะว่าระบบปิดเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือมันอาจจะไม่ได้รับละอองน้ำจากภายนอกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวถังตัวนี้นะครับเราก็ อ่าเขาเรียกว่าเราก็สามารถบรรจุได้นะครับ แล้วก็หุ่นยนต์ตัวนี้จะเรียกว่าหุ่นยนต์อัตโนมัตินะครับ หรือเอ่อ เอ เอ็ม อาร์ นะครับ ย่อมาจาก Automatic Mobile Robot นะครับ หรือเรียกถ้าเรา Mobile Robot เนาะเราคุ้นๆอยู่แล้วเนาะเราถ้าเราได้เรียน แอคคา มาเนี่ย เราก็จะรู้ว่า Mobile Robot เนี่ยองค์ประกอบในการต่อกลไกหรืออะไรพวกนี้เราต้องใช้พวก Kinematic นะครับ น่าจะได้เรียนมาแล้วเนาะ Kinematic เนี่ยนะเป็นตัว back เป็นตัวพื้นฐานสำคัญของ Mechatronics เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นำไปสู่โจทย์วิจัยที่สองนะที่เราใช้ตัวหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับกำลังทำอยู่นะครับ ก็หลักๆนะครับก็ตัวโครงสร้างที่เราออกแบบนะครับเราก็ใช้ตัวอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ เป็นตัวโครงนะครับในการเขาเรียกว่าติดตั้งหัวฉีดสเปรย์เนาะโครงปลูกเรามีทั้งหมดสี่ชั้น ดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัวสเปรย์เนี่ยนะครับทั้งหมดสี่หัวนะครับ แล้วก็ส่วนโครงอื่นๆนะครับ ตัวจอยตัวอะไรพวกนี้นะครับ เราใช้ตัว พี แอล เอ นะครับ เราใช้ ทรี ดี Print นะครับ แล้วก็ตัว Plaswood นะครับ ก็เป็นตัวปิดนะครับ ตัวปิด ปัจจุบันนี้ยังอยู่ในเฟสการทดลองอยู่นะครับ ก็ตัวปิดเนี่ยอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ ระบบปฏิบัติการของเรานะครับ เราใช้ตัว รอส สอง นะครับสำหรับการขับเคลื่อนของหุ่นยนต์นะครับ รอส ก็ย่อมาจาก Robotic Operating System นะครับ ตัวสองเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวเพิ่งเข้ามาเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นตัวใหม่พอสมควรเลยนะครับ ในการสั่งให้หุ่นยนต์ตัวนี้ขับเคลื่อนนะครับ การดีไซน์นะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าตัวอลูมิเนียมโปรไฟล์เนี่ยสามารถตัวไหนเราสามารถรับน้ำหนักนะครับ แล้วก็มีความกว้างความยาวนะครับ รับ load ได้มากนะครับ เราก็เลือกตัวนั้นนะครับ เวลาเราดีไซน์เราก็ต้องดูน้ำหนักเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเลือกใช้มอเตอร์นะครับกับ torque นะครับ ในระบบล้อนะครับ ขับเคลื่อนเนี่ยเราขับเคลื่อนทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับ เรามีมอเตอร์สี่ตัวนะครับหุ่นยนต์บางตัวนะครับ ก็มีมอเตอร์สองตัวข้างหน้า อีกสองตัวนี่เคลื่อนที่ free drive นะครับอันนั้นจะเป็นหุ่นยนต์ขับเคลื่อนสองล้อ แต่ของเราเนี่ยเราให้หุ่นยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ เพราะฉะนั้นโจทย์ก็จะยากกว่าในการสั่งงาน control ระบบให้ล้อเราเนี่ยมันหมุนสี่ล้อในมุมองศาที่ที่ต้องสื่อสารกันนะครับ ตรงนี้เราก็เลยต้องใช้มอเตอร์สี่ตัวนะครับ แล้วก็หาพวกความเร็วนะครับของล้อนะครับ แล้วก็ นำไปสู่การดีไซน์ของมอเตอร์ การเลือกมอเตอร์มานะครับ อันนี้ก็คือตัว circuit นะครับของตัว robot นะครับ เราใช้ตัว Arduino Mega นะครับ แล้วก็ตัว Motor Driver นะครับ ผ่านระบบ ไอ เอ็ม ยู นะครับ แล้วก็มีตัว Jetson Nano Super นะครับ ในการรับสัญญาณจากตัว LiDAR นะครับ ตัว LiDAR ตรงนี้ก็เหมือนเขาเรียกว่าเหมือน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 ไอ ไออะไรอะ ที่ถูพื้นนะครับ เวลา หุ่นยนต์ถูพื้นเนาะเวลามันจะถูพื้นมันก็จะมีการสแกน สแกนเขาเรียกว่า สแกนพื้นที่ก่อน เหมือนกันครับหุ่นยนต์ตัวนี้ เรา เราไม่ได้สั่งมันเดินนะครับ เราให้มันเดินอัตโนมัติ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำการเขาเรียกว่า LiDAR ตรงนี้นะครับ ก็ จะสแกนพื้นที่ก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ตำแหน่ง นะครับ ว่าตำแหน่งไหนควรเดินตำแหน่งไหนไม่ควรเดินนะครับนะก็ผ่านตัว เรดาร์แล้วก็ output ประมวลผลผ่านมอนิเตอร์นะครับนะที่เหลือก็รู้อยู่แล้วเนาะตัว water pump ก็สูบเขาเรียกว่าสูบ สูบสูบปุ๋ยหรือสูบยาฆ่าแมลงนะครับในถัง นะครับ แล้วก็มี ดี ซี motor นะครับ อันนี้ก็จะมี ในระบบเนี่ย Secure System ของเราก็จะมี Emergency นะครับ มี Stop มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ตามปกติอ่ะ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการเดินนะครับ ผ่านล้อสองนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นด้านกล้อง ของหุ่นยนต์เนาะอันนี้นะครับเราไม่มีคนนะครับ เราให้มันเดินเองเนาะ ส่วนด้านขวาเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นภาพที่เกิดจากตัว LiDAR นะครับนะก็ทำการฉีดพ่นนะครับ โดยเราก็จะมีสเปรย์นะครับ ผ่านหัวฉีดพ่นทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ ชั้นละหัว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 นะครับ แล้วก็สองฝั่ง นะครับ เพื่อฉีดใต้ใบนะครับ ฉีดใต้ใบบางคนถาม อาจารย์ไม่ต้องทำหุ่นยนต์หรอกครับเนี่ยติดสเปรย์ฉีดพ่นที่หัวรางเลยไม่ได้หรอ ง่ายกว่า ใช่ครับมันง่ายกว่า แต่อย่าลืมว่าถ้าติดสเปรย์ฉีดพ่นตรงตรงเพดานเนี่ย เกิดปัญหาขึ้นแน่นอนหนึ่งนะครับ เนื่องจากอันนี้มันเป็นระบบไฟปลูกพืชนะครับ ตัวฉีดพ่นเนี่ยอาจจะโดนไฟ อันที่สอง ไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าเราจะ ติดสเปรย์หัวฉีดพ่นตรงเพดาน เพราะว่าตัวแมลงไข่แมลงอยู่ใต้ใบครับ ถ้าฉีดพ่น จากเพดานลงสู่พื้น มันได้แค่บนใบ บางคนถามแล้วอาจารย์แล้วทำไมไม่ฉีดจากใต้ใบขึ้นไปล่ะ ใต้ใบขึ้นไปก็โดนหลอดไฟอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้หุ่นยนต์นะครับในการสเปรย์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในเฟสในการศึกษาเรื่องหัวฉีดพ่นอยู่ว่าเราใช้หัวฉีดพ่นลักษณะแบบเหลี่ยมหรือแบบอะไรเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่า ให้มีการพ่นได้กระจายมากที่สุดนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะครับอีก งานวิจัยหนึ่ง นะครับที่ที่ที่เราคิดว่ามันค่อนข้างยากเลยนะครับ แล้วก็หุ่นตัวนี้นะครับ ก็นักศึกษาช่วยเราทำเนาะสามเดือนนะครับ ได้หุ่นตัวนี้ออกมานะครับก็ค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับ คือนักศึกษา คนนี้ก็ก็เป็นตัวแทนนะครับ เหมือนแข่ง